นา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 คนคนคน
ใช่ว่าเมื่อเกิดมาเป็นคนตัวเล็กแล้ว ความทุกข์และความสุขนั้นจะเล็กไปตามขนาดของร่างกายด้วย ความจริงข้อหนึ่งที่เราไม่สามารถปฏิเสธได้ก็คือว่า ความน่ารักน่าเอ็นดู รูปร่างที่ดูเล็กกระทัดรัดกระจุ๋มกระจิ๋ม ถ้าหากพูดอย่างโหดร้ายก็สามารถบอกได้ว่า นั่นก็คือความพิการในลักษณะหนึ่ง เมื่อขึ้นชื่อว่าพิการแน่นอนว่าย่อมสร้างข้อจำกัดมากมายในการใช้ชีวิตและการทำงาน มิหนำซ้ำพวกเขายังถูกดูหมิ่นดูแคลนในฐานะของตัวตลกในโลกของคนปกติ ดูเหมือนว่าโลกขนาด XL นั้นแทบจะไม่มีที่ว่างสำหรับคนไซส์ S อย่างพวกเขา ขาแล้วเดินเป็นอย่างนี้นี่ไก่โดนอะไรมา
เป็นมุกมวยพอดีไก่ต้องนั่งบนเก้าอี้อะครับเหมือนถีบอะครับเลยถีบปั้งผมก็กระเด็น
อืม
ตกเก้าอี้ด้วยครับพอดีหลังก็ไปกระแทกกับขอบเก้าอี้กับพื้นมันก็
ครับ อืม
ตอนแรกมันก็ปวดอะครับก็เลยต้องเข้าโรงพยาบาลหมอบอกว่าเส้นทับกระดูกสันหลังอะครับ
อืม
ต้องผ่าสันหลังอะไรอะ
แล้วหายไหมผ่าออกมาแล้ว
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่หมอบอกดีนะที่เดินได้ครับ
อ๋ออย่างนั้นเลยนะ
ครับมันเพราะว่ามัน 50-50ครับ
คือตอนแรก ตอนนี้ก็ถ้าไปไหนมาไหนนี่ต้องใช้ไม้เท้า
ไม้เท้าครับถ้าเดินไกลต้องใช้ไม้เท้า
อืม นี่เท่ากับว่าพอเรามีปัญหาเรื่องขาเนี่ย เส้นทางอาชีพเราในการเล่นตลกมันก็หายไปเหมือนกัน
หายไปเหมือนกันเพราะว่า
อืม
มันเล่น หนักไม่ได้ครับก็การแสดงก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ
แล้วอย่างตอนนี้ไก่ทำงานไม่ได้เป็ดเขาช่วยเหลือ
ถ้าเขาได้แบบ ได้ตังมาอัดรายการมานะ
อืม
เขาก็ โทรมาหาไก่บอกว่าไก่ไปดูหนังไหมไปเที่ยวไปกิน KFC ไหมแบบนี้เขาจะพาออกไป ข้างนอกไงครับ
ไก่นี่รักเป็ดมากไหมในฐานะที่ว่าเป็นเพื่อนกัน
ก็ รัก ส่วนมากจะสนิทกันครับก็คนเหมือนกันนะครับแบบว่ารูปร่างหน้าตาคล้ายกันคือ มันเหมือนเป็นเพื่อนกันได้คือ ไปไหนไปไหนมาด้วยกันเขาไปด้วยกันครับ ถ้ามีอะไรก็จะปรึกษากันครับ
เดี๋ยวจุดให้ เดี๋ยวจัดให้ อันนี้จัด อันนี้จุดเลยครับ แล้วจุดไหน
โอ้ยไฟแรง
เป็ดกับไก่มาทำบุญบ่อยไหม
มาบ่อยครับผม
ส่วนใหญ่เวลามาขออะไร
ขอให้มีงานเข้ามาจะได้มีเงินใช้
อธิษฐานชาติหน้าสันใดก็ขอให้เป็นปกติเหมือนคนอื่นแบบสูงเหมือนเขาอย่างนี้
ขอ ครับ ขอให้สูงขอให้มีมือไม้เท้ามือเท้า
มือครบเท้าครบอย่างนี้
ก็จะเป็นปกติเหมือนคนอื่น
ขอให้
ให้การงานดีๆ มีอนาคตดีๆ จะให้เจ็บไข้ได้ป่วย ขอเอาชาตินี้ก่อน ชาติหน้าไว้ว่ากันอีกที ชาติหน้าไม่รู้จะเกิดเป็นอะไร
อย่างเราเองอะเราน้อยใจไหมที่แบบว่าไม่เหมือนคนอื่นๆตัวไม่เท่าคนอื่นนะ
น้อยใจมากเลยพี่
อืม
ครับตอนที่ยังไม่เข้าวงการเล่นตลกนะครับต้องไปนั่งคนเดียวบางที ทำไมวะทำไมเราไม่สูงไม่อะไรเหมือนเขาวะ
อืม
เราจะได้ทำงานช่วยพ่อแม่อย่างนี้ เห็นแบบพวกเพื่อนๆไปทำงานกันอย่างนี้
ครับ
แล้วผมก็นั่งมองมันก็ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านทุกวันทุกวัน
อืม
พวกเขาเขาได้งานกัน
อืม
ปกติอย่างนี้แล้วผมก็มานั่ง
อืม
มองเขาขับมอเตอร์ไซค์อย่างนี้ก็น้อยใจ
ก็น้อยใจนะ
<laughs> เฮ้ยทำไมเราไม่สูงเราจะ มีรถขี่อย่างเขาอย่างนี้
สมัยก่อนเนี่ยมีคนมาล้อมีคนมาแกล้งคนอะไรมาบ้างไหม
แต่พวกรุ่นโตกว่านะครับเขาจะล้อ
อืม
เวลาผมเดินผ่านเขาจะล้อเอ้ย เตี้ยหมาตื่นกลางคืนหมาหอนหมาไม่อะไรนอนไม่ค่อยหลับเป็นแบบเขามา
เออ
อย่างนี้
อืม
แบบเราอะไรวะเดินอยู่ดีๆมาขำอะไร
อืม
บางคนก็ขำแบบหมั่นไส้เราอย่างนี้แบบ
อืม
ขำแบบ เยอะเหยียดหยามเราอย่างนี้ คนแค่อะไรอย่างนี้
ก็คิดน้อยใจเหมือนโกรธทำไมเขาพูดกับเราอย่างนี้เหมือนเราไม่มีทางสู้เขา ถ้าตัวโตเท่ากันนะผมก็อยากจะเตะเขาเหมือนกัน
ต่อยเลยนะ
ไม่เคยต่อยเหมือนกันอะ มันแต่เราไม่สู้มันหรอก ทำอะไรไม่ได้ไง มันตัวใหญ่กับเรานอนร้องไห้คิดน้ำตาไหล อยากผูกคอตายมันอะไรทำนองอยากตาย
รูปร่างอย่างพวกผมนี่คือว่ามันต้องเล่นตลกอะพี่ถ้าไปทำงานอย่างอื่นอย่างเงี้ย อีกคนหนึ่งเขาก็มอง
อืม
แบบว่าเฮ้ยมันทำงานอย่างนี้ทำไมวะอะไรอย่างนี้
อืมอืม
มึงไม่ไปหา เล่นตลกหรืออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าหากคำพูดที่ว่าฟ้าได้กำหนดมาแล้วว่าคนเรานั้นเกิดมาเป็นอะไรได้บ้างเป็นคำพูดที่เป็นสัจธรรมความจริง ฟ้าก็คงจะกำหนดมาแล้วว่า อาชีพการแสดงตลกนั้น น่าจะเป็นอาชีพที่คนแคระทั้งสามสามารถใช้เป็นที่หยัดยืนที่ช่วยสร้างให้ชีวิตมีความมั่นคงขึ้นมาได้ และนี่ก็น่าจะเป็นอาชีพเพียงอาชีพเดียวที่ช่วยแปลเปลี่ยนร่างกายที่เคยเป็นปมด้อยให้กลับกลายมาเป็นปมเด่น ช่วยแปลเปลี่ยนจุดอ่อนในชีวิตให้กลายมาเป็นจุดแข็ง ช่วยทำให้ชีวิตที่หลายคนมองว่าไร้ค่าไร้ความหมายกลับกลายเป็นชีวิตที่มีค่ามีราคาขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวมุกดาหารทุกท่านครับ
เอาไว้เจอกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
คือตอนนี้กลับกลายเป็นว่าเวลาเราขึ้นไปอยู่บนเวทีแสดงตลก
ครับ
ความเตี้ยของเราเนี่ยจากเดิมที่เคยเป็นปมด้อย
ครับ
ตอนนี้มันกลับมาเป็นแบบว่าคล้ายๆ พรสวรรค์ของเราไป
เหมือนเรากล้าแสดงออกแล้วก็ เกิดทำให้เขาขำแล้วก็ ภูมิใจอะครับมาอยู่กับพี่หม่ำได้เราโอ้โฮ อยู่ เรามีตังค์โอ้โฮทำไมมีตังค์เยอะแค่นี้เราก็ภูมิใจแล้วครับ
พอมาเล่นตลกเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่ามันเป็นที่ของเราในการทำมาหากิน
ครับผม
อืม
พอเรามาเล่นตลกใช่ไหม แล้วเราก็ จำสิ่งที่แบบ ที่เราเรียนรู้มาครับ
อืมอืม
โอ้ตอนนั้นเขาล้อเราอย่างนี้เหรออย่างนี้ เราก็มา
อืม
ใส่ในเล่นตลกหมดเลย
อย่างโดนนะสมัยก่อนเขาเรียกไอ้เตี้ยอย่างเงี้ย
เออ
เสร็จปุ๊บเราก็ไปด่าคนแคระอีกคนหนึ่ง
คนแคระอีกคนหนึ่งไอ้เตี้ย
<laughs>
ไอ้แค่อย่างนี้
เออ เออเออ
เกิดมาอย่างมึงกูไม่เกิดดีกว่า
อืม
ตายตั้งแต่ในท้องแม่แล้ว
อ่า
เกิดมาหน้าตาก็อุปลักษณ์อะไรอัปลักษณ์
อัปลักษณ์
แขนก็สั้นขาก็สั้น
เออ เออ
หัวก็โต
เออ
แบบนี้ แล้วเราก็คุยกับคนสูงอีกแล้วอีกคนสูงแล้วคนสูงเขาก็ เสริมไปเนาะ
อืม
แล้วเราก็ตอบว่ามันนั่นนะมึงนี่แหละ แล้วเขาจะย้อนมามึงนี่แหละ
<laughs> เออ
อย่าไปอำเขาเข้าตัวมึงหมด
อืม
ตอนนี้ภูมิใจมากเลยพี่เพราะว่าเดินไปไหนแบบเขาจะ จาก คนแบบล้อเลียนเราแต่ก่อน
อืม
คราวนี้พอเรามาอยู่วงการนี้เขา แบบไม่ล้อเลียนนะแบบคล้ายๆแบบทักทายแบบหยอก
หยอกล้อเออ
แบบว่าทักทายหยอกเราเล่นขำอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ครับเราก็เล่นกับเขาอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยเป็นตลกมันก็เลยแบบไม่ค่อย เหมือนแต่ก่อนอ่ะ
คือจริงๆความเป็นตลกมันก็ทำให้ชีวิตเรามันนั่นขึ้นมันเต็มขึ้น
ครับอย่างคนอื่นแบบรูปร่างลักษณะดีกว่าพวกผม บางคนก็ไม่มีงานบางคนก็อะไร อย่างนี้ เรา แล้วพวกผมจะมองจุดนั้นไงครับ
อืม
ว่าไอ้พวกนี้มันไม่มีงานทำเราทำงานอย่างนี้เราก็ภูมิใจไว้อย่างนี้
คือถ้าก่อนหน้านั้นเราก็คิดกับตัวเราว่ามันเป็นคนพิการเป็นปมด้อยแต่พอตอนนี้มันมาอยู่กับถูกที่ถูกทางกันเราเลยเอาตรงนี้มาเป็นการทำมาหากินได้
คิดว่า เราลักษณะแบบนี้คือเราหาจุดแล้วเจอแล้วจุดเจอคือว่าลักษณะแบบนี้ต้องมาทำงานแบบนี้
อ่า
ไม่ต้องไปทำงานตามโรงงานอะไรพวกนี้ก็จุดหาจุดเจอแล้วคือต้องมาเล่นตลก
ครับ
คือว่าอย่างคุณอย่างผมมันเป็นนายธนาคารไม่ได้หรอกไม่มีใครเชื่อถือหรอกใช่ไหมจากคนที่เคย อันนี้เคยดูถูกดูหมิ่นอะไรเงี้ย
อืม
มาอยู่บนเวทีเหนือเด่นเป็นสง่าเงี้ย
อืม
แล้วก็เล่นเขาเงี้ยคือว่านั่นคือจุดนั้นเลย
แม้ว่าเป็ด ไก่ และสถาน อาจจะไม่ใช่ตลกที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ไม่ได้เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ทางด้านการแสดง ไม่ได้มีชั้นเชิงแพรวๆเมื่อต้องยืนอยู่หน้าเวที แต่เสียงหัวเราะที่ทั้ง3คนได้รับ ต้องแลกมาด้วยรูปร่างและสังขารที่ผิดปกติ แต่นั่นก็คงจะไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับคนตัวเล็กๆอย่างพวกเขา และที่สำคัญนั่นคงจะไม่ใช่เรื่องที่น่าอับอาย เพราะนั่นย่อมดียิ่งกว่าการถูกหัวเราะเยาะในฐานะของคนที่ไร้ค่า ไร้ความหมาย ที่ไม่ยอมลงมือทำอะไรเลย มัวแต่นั่งเฝ้ารอความหวังลมๆแล้งๆไปวันๆ
คนคนคน คนคนคน นี่ดานี่นานี่นา นานานา
สิ่งหนึ่งนะครับที่คนตัวเล็กๆนำมาบอกคนตัวใหญ่ๆก็คือว่าไม่มีชีวิตใดที่ไร้ค่าไร้ความหมายการมีชีวิตอยู่คุณค่าและความหมายของชีวิตนั้นไม่ได้มีติดตัวเรามาตั้งแต่อ้อนแต่ออกเป็นเรื่องที่เราต้องสร้างต้องตามหามาทั้งสิ้นในวันที่เรายังหาหนทางของตัวเองไม่พบเราอาจรู้สึกหม่นเศร้าบางครั้งก็อาจจะชวนทดท้อแต่ตราบเท่าที่เราไม่หยุดไม่ท้อสักวันหนึ่งพื้นที่เล็กๆที่จะเปิดโอกาสให้เราเห็นคุณค่าและความหมายของชีวิตก็จะปรากฏขึ้นครับ
ถ้าความแตกต่างคือความบ้า เธอก็น่าจะบ้าโดยสุจริต บ้าโดยสุจริต คนค้นคน วันอังคารที่ 29 มิถุนายนนี้ 4 ทุ่ม
เดี๋ยวพร้อมแล้วค่ะ
เคยตั้งคำถาม
โอ้ แท้เลยแท้
มาครับมา
หนักหนักครับกินได้ทั้งเป็นปีเลยครับเนี่ย
เหงาตามกัน
อุ้ยห้ากล่อง
เชิญคืนวัน
กินได้เป็น
สามคนก็ยังจะไม่ไหวแล้วครับเนี่ย
โอ้ย
เก็บมาคิด มองชีวิตเข้าใจ
เรียกรถ
ซ้ายซ้ายซ้ายเรื่องเท่ากัน
เลยต้องหาทาง
เรื่องเท่ากัน
ตามไปเจอไปดูคุยกันให้รู้ให้ลึกกว่าที่เห็น อยากเย็นจะยอมดิ้นรนคนคนคน